สวัสดีครับทุกคนสุขสันต์วันสงกรานต์ย้อนหลังนะครับ ถึงจะช้าไปหน่อยแต่ก็ขอให้ทุกคนมีสงกรานต์ที่มีความสุขที่สนุกสนานแล้วก็ปลอดภัยด้วย ตอนนี้ก็กลับมาทำงานได้ประมาณสัปดาห์2สัปดาห์แล้วก็ นะใช้ชีวิตต่อไปเดี๋ยวโอกาสเฉลิมฉลองครั้งใหม่ก็จะมาถึง ตัวนนท์เองก็ ช่วงสงกรานต์นี้ก็ได้มีโอกาสพาครอบครัวที่เมืองไทยเนี่ยไปเที่ยวต่างประเทศ แล้วก็ได้โอกาสกลับไปเมืองไทยด้วยประมาณ 3 วันนะฮะแต่ตอนนี้นนท์ก็มาอยู่ใน boston แล้ว วันนี้วันที่ 4 พฤษภานนท์ก็ต้องกลับมาประมาณ 2 อาทิตย์แล้ว แล้วก็ตอนนี้ การงานก็เดินเดินหน้าต่อไปเหมือนเดิม ไปต่างประเทศมาเนี่ยติดติดหวัดมานิดหน่อยก็เพราะฉะนั้นช่วงนี้นนท์ก็ค่อนข้างจะโทรม <laughs> ต้องขออภัยด้วย วันนี้นะฮะอยากจะมาตอบคำถามเรื่องการทำงานในอเมริกา โดยเฉพาะเจาะจงเรื่องวีซ่า H1B นะครับ อย่างที่รู้กันอยู่นนท์ เป็นเด็กนักเรียนที่ boston แล้วก็เรียนcollege 4 ปีใช่ไหมครับ แล้วพอก่อนจะจบเนี่ยรัฐบาลเขาก็จะให้ ใบประกาศหรือว่าการ์ดเรียกว่า OPT ซึ่งย่อมาจาก Optional Practice Training ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ยมันก็เหมือนเป็นวีซ่าดีๆนี่เองเป็นวีซ่าชั่วคราวนะสำหรับ นักเรียนที่จะได้ไปพยายามหางาน แล้วก็วีซ่าตัวนี้เนี่ย OPT เนี่ยมันมีเวลา หมดอายุ 1 ปี นั่นหมายความว่าเขาให้เวลา 1 ปีใช่ไหมเพื่อที่จะได้ไปหาผู้ว่าจ้างและที่เขาชอบเรามากพอที่จะ ต่อวีซ่า H1B ให้ อย่างไรก็ตามวีซ่า H1B เนี่ยมันเงื่อนไขมันต่างกันระหว่างไม่ว่าคุณจะเป็นอยู่เมืองไทยหรือออสเตรเลีย หรือว่าเป็นคนมาจากหลาย ๆ ประเทศนะครับ แต่ว่าในอเมริกาเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยในต่อแต่ละปีเนี่ยเขาจะออก H1B ให้เป็นจำนวน 65,000 วีซ่าต่อปีนะครับ แล้วก็สำหรับเมืองไทยเนี่ยนะในความคิดของนนท์เองเนี่ยมันค่อนข้างจะง่ายกว่าประเทศอย่าง China India ประเทศที่มีคนล้นหลามมากที่พยายามก็จะเข้ามา โอเค H1B เนี่ยมันเป็นวีซ่าที่จะให้กับคนที่มีศักยภาพแล้วก็มีประสบการณ์ในด้านใดด้านหนึ่งใช่ไหมฮะ พวกคนที่สามารถที่จะเข้ามาอเมริกาง่ายๆเลยก็คือพวกนักวิทยาศาสตร์ หรือว่า บุคคลที่มีความสามารถอย่างเยอะมากในทางใดทางหนึ่ง พวกนั้นเนี่ยเขาจะมีวีซ่าอีกแบบหนึ่งที่เขาเอาapply เพื่อที่จะเข้ามา แต่ว่า H1B เนี่ยเป็นวีซ่าที่ common ที่สุด สำหรับคนที่จะมาทำงาน โอเค กลับไปถึงเรื่องของประสบการณ์นนท์พอนนท์เจอบริษัทแรกของนนท์แล้วก็เขาเป็นบริษัทที่ดีมาก ซึ่งเป็นบริษัทที่มีประมาณ 90 คน แล้วเขาก็มีเงินที่ มากมากพอณตอนนั้นที่อยากจะสปอนเซอร์คนจากนอกประเทศใช่ไหมนนท์ก็เลยเข้าไปโดยใช้ OPT ของนนท์เนี่ยแหละที่มีระยะเวลา เหลืออายุ1 1 1 ปีนะครับ ขอโทษด้วยเพราะไม่ค่อยสบาย เสร็จปุ๊บบริษัทเขาก็เห็นผลงานเมื่อมาประมาณ 6 เดือนถึง 9 เดือนเขาก็บอกโอเค เราจะสมัคร H1B ให้ อันนั้นก็เป็นครั้งแรกที่นนท์ได้สมัคร H1B แล้วก็ขั้นตอนมันก็ค่อนข้างจะซับซ้อนมาก เพราะว่าจุดประสงค์ของ H1B เนี่ย ก็คือ บริษัทเนี่ยเขาจะต้อง หาหลักฐานแล้วก็แสดงความประสงค์เพื่อที่จะ จ้าง คนต่างด้าวใช่ไหมเพื่อที่จะมาทำงานในบริษัทอเมริกันเขาต้องบอกรัฐบาลว่าทำไมต้องเลือกคนคนนี้ทำไมถึงหาคนข้างในเพื่อที่มาทำงานตรงนี้ไม่ได้ใช่ไหมเขาก็จะร่าง เราก็ต้องส่ง resume ไปเขาก็จะร่าง job description ขึ้นมา แล้วก็ทำอย่างไรก็แล้วแต่เพื่อที่จะให้ job description ตรงนี้เนี่ยมัน match กับ profile ของเราแล้วก็สิ่งที่บริษัทต้องการเพื่อที่จะทำให้รัฐบาลเนี่ยเขารู้ว่าโอเคทำไมถึงต้องเป็นคนนี้ทำไมถึงไม่เป็นคนอื่น และทำไมถึงไม่เป็นคนในประเทศใช่ไหมครับ แล้วก็ปกติแล้วเนี่ยมันก็น่าจะมี รายได้ขั้นต่ำใช่ไหมเพราะว่าไม่ใช่ว่าจะมานั่งเป็นเด็กเสิร์ฟที่อเมริกาก็สามารถที่จะสมัคร H1B ได้นะโดยปกติแล้วนะครับ ข้อside point ตอนอันเกี่ยวกับอันนี้ก็คือทรัมป์ตั้งแต่ที่เขามาเข้ามาเป็นประธานาธิบดีเนี่ยเขาก็พยายามที่จะ ทำในทุกวิถีทางเพื่อที่ให้แรงงานต่างด้าวนี่มันยากขึ้นแล้วก็ยากขึ้น แล้วเขาก็ มีคนเมื่อประมาณเดือนมกราเนี่ยมีคนพูดเรื่องว่าโอเค H1B เนี่ยนะถ้าจะได้เข้ามาเนี่ยอย่างน้อยคุณต้องทำเงินได้ปีละ 130,000 เหรียญนั่นก็คือประมาณโดยเฉลี่ยประมาณ 370,000ต่อเดือนในเงินไทยนะฮะ ซึ่งนนท์คิดว่ามันคงจะไม่ใช่กฎหมายที่จะออกมาได้ เพราะว่า คนที่ออกจาก college มาเนี่ยไม่มีใครทำเงินได้130,000โดยปกติแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นการริดรอนหรือว่า ทำให้นวัตกรรมมันตกลงในอเมริกา เพราะว่าทั้งที่เรารู้กันอยู่อเมริกานี่มันเป็น melting pot คนมาจากทั่วโลกแล้วก็ความสามารถมาจากทั่วโลก ถ้าคุณไปกีดกั้น เด็กที่เพิ่งออกจากมหาลัยและมีความสามารถและศักยภาพสูงมากในอนาคตโดยที่มาเลื่อนminimum wage prevailing wage เป็น130,000เนี่ยมันคงไม่มีทางเป็นไปได้ในความเป็นจริงในความคิดของนนท์นะยังไงก็แล้วแต่ แล้วเสร็จปุ๊บ ผู้ว่าจ้างของคนก็ต้อง publish ไม่ว่าเป็น newspaper หรือว่าเป็น LinkedIn หรือว่าที่ไหนก็แล้วแต่ประกาศหาคือเขาหาเราได้แล้วเราเป็นลูกจ้างของเขา แต่เขาต้องประกาศหา ในสื่อต่างๆ งานตรงนี้แล้วถ้ามีคนตอบเข้ามาใช่ไหมhiring manager ของคุณก็ต้อง review resume after resume ดูว่ามีคนที่มีคุณสมบัติได้เท่ากับเราหรือเปล่า ที่เขาอยากจะจ้างแล้วก็เป็นคนอเมริกัน พอผ่านขั้นตอนตรงนั้นไปแล้วเนี่ยมันก็ใช้เวลาประมาณ 3 เดือน 6 เดือนหรืออะไรก็แล้วแต่ ก็ถึงจะได้ H1B มา แล้วก็ H1B เนี่ยสำหรับคนไทยในอเมริกาเนี่ยจะได้ ครั้งละ 3 ปีนะครับแล้วทุก 3 ปีก็ต้องต่อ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 แล้วแต่ละคนเนี่ยจะมีสิทธิ์ที่อยู่บน H1B ได้แค่ โดยทั้งหมดเนี่ย 6 ปีเท่านั้น เพราะว่าหลังจาก 6 ปีแล้วเนี่ยคุณควรที่จะสร้างแสดงศักยภาพของคุณให้กับนายจ้างของคุณให้เขารักคุณแล้วก็ชอบคุณ แล้วก็ value คุณมากพอที่จะ สมัคร Green Card ให้ แล้วเสร็จปุ๊บมันก็เป็นเรื่องราวอีกขั้นตอนหนึ่งละ Green Card นะฮะแต่ว่า มีเพื่อนคนหนึ่งของนนท์ที่ recently เขาต้องกลับเมืองไทยไปเนื่องจากเขาได้ H1B มาหลายอัน แล้วก็อยู่มาทั้งหมดเนี่ยรวมกันเป็นประมาณ 6 ปี แล้วก็ปรากฏว่านายจ้างเขาไม่สามารถที่จะ สมัคร Green Card ให้ได้ ซึ่งก็เป็นเรื่องน่าเศร้าแต่ว่าเนี่ยแหละก็เป็นเหตุผลที่ทำให้เขาต้องกลับเมืองไทยไป ก็นี่แหละครับ โดยสั้นๆนี่คือขั้นตอนที่จะได้ H1B นะครับ ก็ข้อแนะนำของนนท์ก็คือ คุณควรที่จะ หา นายจ้างที่โดยในประวัติศาสตร์ของเขาแล้วเนี่ยเขาชอบที่จะจ้างคนข้างนอกเข้ามาใช่ไหมเพื่อจะได้ในบริษัทจะได้ไม่มีแต่คนอเมริกันที่มีพูดเสียงเดียวกันคิดเหมือนกันนนท์ก็โชคดีมากที่ได้เจอบริษัทแรกที่นนท์ทำงานด้วยนะครับแล้วก็หลังจากที่เราทำงานแล้วก็มีผลงานสักประมาณ 5 เดือน 6 เดือนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเริ่มคุยกันได้แล้วว่าเนี่ยคุณจะสามารถ สมัคร H1B ให้ได้หรือเปล่าเพราะมันเป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะว่าถ้าบริษัทตัดสินใจว่า จะไม่สมัครให้เนี่ยคุณก็ไม่สามารถที่จะอยู่ต่อไอ้ opt ครั้งแรกได้ที่มีอายุ 1 ปีนะฮะ ข้อแนะนำของนนท์ก็คือให้เปลี่ยนบริษัทพยายามเปลี่ยนบริษัทแล้วก็ไปสร้างผลงานใหม่เพื่อที่จะให้เขาได้คิดว่าเราเนี่ยมีศักยภาพมากพอ แต่ยังไงก็แล้วแต่ใน interview การเจอกันครั้งแรกเนี่ยเราต้อง upfront เราต้องบอกกับเขาเลยว่าเราเนี่ยเป็นแรงงานต่างชาตินะ แล้วก็ในที่สุดแล้วเราต้องการ H1B เพื่อที่จะได้ถูกสปอนเซอร์แล้วก็อยู่ในประเทศอเมริกา โอเค ถ้ามีคำถามอะไรก็ตอบเข้าเขียนเข้ามาได้เลยนะครับนนชอบที่จะอ่าน ความคิดเห็นของเพื่อนๆมากๆ ตอนนี้มาอยู่กลับมาเมืองมาอเมริกาได้ประมาณ 2 อาทิตย์แล้วหลังจากไปเมืองไทยมาแค่ 3 วัน ก็คิดถึงอาหารไทยมากคิดถึงเมืองไทยมาก แล้วก็ตอนนี้นนท์ก็เริ่ม plan ที่จะกลับเมืองไทยแล้ว ก็หวังว่าจะกลับไปอีกทีประมาณเดือนมกราของปี 2018 ก็ ไม่ว่าจะแผนการยังไง เดี๋ยวนนท์จะมาบอกให้ฟังว่า จะไปไหนบ้าง โอเค แล้วก็ อีกทีหนึ่งนะฮะสุขสันต์วันสงกรานต์ย้อนหลัง แล้วก็ขอให้ มี outlook ที่ positive กับชีวิต แล้วก็ ขอให้มีความสุขทำงานให้งานให้มีความสุข แล้วก็ถ้ามีเรื่องอะไรอยากจะให้นนท์ถกเนี่ยเขียนมาได้เลยข้างล่าง แล้วก็ subscribe ด้วย แล้วก็แชร์วิดีโอนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย.